นี่คือคนหล่อของเราประจำห้องครับ พี่โป้ครับ ครับ พี่โป้ครับ
โพสท่าประจำตัวนะครับ
หล่อครับพี่โป้หล่อเมื่อคืนพี่โป้ไปที่ไหนมาครับ
ตะวันนาซิตี้
โอ้ตะวันนาซิตี้ด้วยโอ้โห
สอนนาที
ไม่ใช่ตะวันนา2004แล้วครับ นี่คือแจ็คครับ แจ็ค
ช่วงนี้ฉายาช่วงนี้อะไรครับ
ฉายาอะไรนะครับพี่
พี่หน้าหล่อ
หน้าหม้อครับหน้าหม้อครับ
ไม่ใช่เหรอ
พี่หน้าหล่อครับ
หน้าหม้อครับ
หน้าหล่อไม่ใช่หน้าหม้อ
ไม่ใช่ครับ
โอ้ ต่อไปพี่เสือครับ
ไปไหนแล้ว
โอ้พี่เสือ
ยิงเขี้ยวยิงเขี้ยวเอาฟันหน้าออกยิงแต่เขี้ยว
พี่เสือมีเขี้ยวไหนเขี้ยวครับไหนเขี้ยวเขี้ยว
ใกล้เกินไปแล้ว
เดี๋ยวนี้เขี้ยว
แกมไป
นี่ก็พี่ทอมนะครับ
เซียนครับอันนี้เซียนทอมครับ
อะไร
ไป
อะไรเลย
เมื่อคืนได้ดูบอลไหมครับเซียนครับ
นิสัย
เซียนเมื่อคืนนี้ได้ดูบอลไหมครับ
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
ถล่มเลยครับถล่ม
พี่ก้องครับ
อย่าไปวะ
บอกว่าไปตามไปเบิ่ง
คุณก้องไม่เอาไม่เอา